แม้การต่อสู้กับนายกรัฐมนตรีคนนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะแพ้เขาบ้าง มันไม่ได้แพ้ตลอดหรอกมันก็ต้องมีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะไปขุดคดี GT 200 นายกเลยปปช.ชี้มูลแล้วเนี่ย ทราบว่านายกรัฐมนตรีช่วงนั้นเป็นเสนาธิการทหารบกเนี่ย ดูแลเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง GT 200 เนี่ย ฝากปปช.ไปดูด้วยว่ามันโดนนายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไหมนะครับ มันโดนชื่อพลเอกอนุพงษ์เจ้าจินดาไหมเผ่าจินดาไหมที่จัดซื้อจัดจ้าง GT 200 แล้ว Alpha 6 อ่ะ นะครับ ไปดูซิว่าไอ้ปี 52 53 54 มันเกี่ยวกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไหม ที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้าง GT 200 กับ Alpha 6 ไหม นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณมาดำเนินคดีผมเลยนะทุกคดีนะฮะแต่อย่าไปดำเนินคดีกับ พี่น้องประชาชน อย่าไปดำเนินคดีกับดารานักแสดงเขาก็เดือดร้อนกันอยู่แล้วเขาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน แล้วคนติดตามเขาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งต่างๆที่อัดอั้นตันใจมาจากพี่น้องประชาชนเนี่ยดาราทุกคนเขาก็เสียสละ เขาก็ช่วยเหลือ ความจริงไม่ใช่หน้าที่เขาเลยที่ต้องมาช่วยเหลือประชาชนมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ภายใต้กำกับ ของพณท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ที่สวเลือกมา250คนกับพรรคร่วมรัฐบาล นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้คดีที่กำลังดำเนินคดีอยู่เนี่ยดาราทุกคนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวพรรคไทยศรีวิไลเนี่ย มีทีมทนายความอาสาหลายคนด้วยกันนะครับ รวมทั้งเงินเดือนของผม ผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการ ผู้ช่วยสสเลขานุการกรรมาธิการที่ปรึกษาพวกนี้ มีเงินเดือนเนี่ยสามารถประกันตัวได้วงเงินประมาณ3ล้านนะครับเพราะฉะนั้นคดีพวกนี้มันประกันตัวประมาณ 2-3 หมื่นได้ไม่น้อยกว่า 20-30 คนนะครับ ถ้าดำเนินคดีมาเนี่ย ถ้าถึงชั้นอัยการเมื่อไหร่แล้วต้องประกันตัวเนี่ยบอกสสมงคลกิจมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอเอกสารจากสภาผู้แทนราษฎร ไปประกันตัวให้นะครับแล้วก็จะมีทีมทนายความที่จะไปช่วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว ถ้าคิดอะไรพูดอะไรแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่รัฐบาล ทำงานผิดพลาดนะครับ จัดหาวัคซีนให้พี่น้องประชาชนช้านะครับ แล้วก็มาขอโทษว่าไม่เข้าร่วมโครงการโคแวค ใครวะเป็นคนอธิบายให้พี่น้องประชาชนว่าการที่ไม่เข้าร่วมโครงการโคแวคเพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางนะครับราคาก็ต่อรองไม่ได้วัคซีนก็กำหนดยี่ห้อไม่ได้ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตวัคซีนเองเป็นไงบ้างล่ะผลิตแอสตราเซเนกามาเป็นไงบ้างล่ะ เขาก็ส่งให้ไม่ทันใช่ไหมครับ นะครับผมก็ไม่รู้ว่าตกลงไอ้สิ่งที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าเดือนมิถุนาเราจะได้แอสตราเซเนกา6ล้านโดส เดือนกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาได้อีกเดือนละ10ล้านโดส ธันวาอีก6ล้านโดสเนี่ย แล้วรองอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยก็บอกว่าไตรมาสที่3ตั้งแต่ต้นไตรมาสเลย พี่น้องประชาชนจะไม่มีพื้นที่ในการฉีดวัคซีนแล้วเพราะวัคซีนเต็มแขนไปหมดแล้วนะครับโรงพยาบาลนี้วัคซีนเต็มไปหมดเลยเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ ทุกที่ นะครับไม่มีวัคซีนจะฉีด ทุกที่ไม่มีวัคซีนจะฉีดนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นการคาดการณ์ที่ นายกรัฐมนตรี ต้องรับผิดชอบการที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยพูดแต่ละเรื่องมาแต่ละครั้งเนี่ย แล้วก็ไม่ตรงกันนะครับเป็น fake news ไหมฮะเป็น fake news ไหมครับเป็นเจ้าหน้าที่รัฐบอกประชาชนเมื่อ4เดือนอย่างหนึ่ง บอกประชาชนวันนี้อย่างหนึ่ง อย่างนี้ถือว่าเป็นการทุจริตต่อหน้าที่ไหมนะครับนี่ยิ่งกว่า fake news อีกผมบอกรัฐมนตรีโอไปเลยนะชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ มึงไปดำเนินคดีนายกรัฐมนตรีไปนะครับ fake news เนี่ยมึงไปดำเนินคดีนายกรัฐมนตรีมึงไปดำเนินคดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่บอกว่าวัคซีนเต็มแขนเนี่ย ยิ่งกว่า fake news อีก ถูกไหมครับ แล้วพรรคพลังประชารัฐบอกว่าอะไรนายสนธยาสวัสดีไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคแล้วพุทโธ ตำแหน่งก็ที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการ ยุติธรรมก็คนของพลังประชารัฐ อย่ามาตอแหลนะครับอย่ามาตอแหลนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคืออย่าไปเขาเรียกว่าอะไรมันอึดอัดนะเนาะถูกปะ คือหน้าที่ของนี่หน้าที่ของผมเนี่ยผมก็ช่วยพี่น้องประชาชนทุกวัน ตั้งศูนย์ช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนที่ติดโควิดกรุงเทพและปริมณฑล วันนี้ก็รับมาประมาณเกือบ400รายก็ยังคาเตียงอยู่ประมาณ100รายแล้วตอนนี้กำลังรับอาสาสมัคร พี่น้องประชาชน ทุกจังหวัดนะฮะอาสาสัก 2-3 คนแต่ละจังหวัดนะครับติดต่อมาได้ทาง Facebook ผมนะครับเพจผมเพจพรรคได้เลยนะฮะที่จะมาเป็นอาสาสมัครช่วยในการประสานงานเรื่องเตียงนะครับช่วยในการประสานงานในการที่เข้าให้เอกชนเข้าไปตรวจโควิดนะครับ คอยประสานงานเจ้าหน้าที่แพทย์ที่เขาเป็นทีมอาสาเนี่ยเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชน ในส่วนในกรณีที่รอเตียงแล้วเผอิญว่าเตียงไม่พอเพราะว่าตอนนี้ที่เตียงไม่พอเพราะว่าแพทย์ไม่พอบุคลากรทางการแพทย์ไม่พอนะครับ ตอนนี้ผมกำลังรับอาสานะครับแล้วในส่วนของ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกรุงเทพนี่ปัญหาเยอะจริงๆนะครับ กรุงเทพปัญหาเยอะจริงๆตรงที่ว่ากรุงเทพเนี่ยปัญหาเยอะกว่าต่างจังหวัดเพราะว่าการบริหารงานเนี่ยของพลเอกประยุทธ์แล้วก็พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ยห่วยแตกนะครับห่วยแตกนะครับ ไม่สามารถบริหารจัดการ ผู้อำนวยการเขตทั้งหมด50เขตได้แทนที่ ผู้อำนวยการเขตทั้ง50เขตจะตั้งทีมขึ้นมาในการเข้าไปตรวจสอบเชิงรุก ส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็เข้าตั้งทีมเข้าไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนที่บ้านเอายาไปให้เขา เอากล่องยังชีพกล่องกู้ชีพไปให้พวกเขาตอนนี้ก็ไม่ยังดำเนินการไปอย่างแบบช้าๆนะครับ การฉีดวัคซีนก็ควรจะฉีดกลุ่มเสี่ยงก่อนแต่ดันไปฉีดสเปะสปะนะครับดันไปฉีดสเปะสปะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ต้องตายข้างถนน เอ๊ะเห็นแล้วรัฐบาลบอกว่าจะไม่มีใครต้องตายในบ้านโอเคตอนนี้ตายข้างถนนเพราะว่าเขาไม่มีบ้านจะอยู่แต่ความจริงมันมีทั้งในบ้านและนอกบ้านนะครับที่ตายกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยดาราเนี่ยใครนะคิมเบอร์รี่นะครับ คุณกรุณพลคุณหลายๆคนด้วยกันที่เป็นดาราอะไรนะพี่นุ้ยเชิญยิ้มนะครับ แล้วก็ภรรยาเขาคุณตั๊กลีลาที่อันนั้นผมชอบเพลงเขาเพลงหมดห่วงนะฮะหมดห่วงนะฮะเพลงเพราะจริงๆนะครับ แต่ตอนนี้มันหมดห่วงไม่ได้ครับพี่ตั๊กลีลานะฮะผม โคตรเป็นห่วงพี่น้องประชาชนเลยนะครับว่าตายทุกวันนะตายวันละเป็นร้อยคนนะครับ ตายละเป็นร้อยคนเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปดำเนินคดีประชาชนเลยที่เขาตำหนิรัฐบาล แค่เขาผจญกับโควิดที่รัฐบาลเนี่ย ทำให้เขาต้องผจญโควิดแบบนี้เขาก็แย่อยู่แล้วยังจะไปดำเนินคดีเขาอีกนะครับมันไม่เหมาะสมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งพรรคพลังประชารัฐเนี่ยรัฐมนตรีมัดรวมกันเลยนะฮะแล้วมาดำเนินคดีกับสสมงคลกิตติ์คนนี้เนี่ย แล้วมึงมาเจอกูนะ มาฟัดกันดีกว่านะฮะมาฟัดกันดีกว่าว่า ใครจะหมอบก่อนกันนะครับฟัดกันดีกว่านะครับ ผมพร้อม คุณดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาทผมดำเนินคดีคุณข้อหาทุจริตนะฮะ ทุจริตต่อหน้าที่แลกกันนะฮะดูซิ ว่าใครจะเจ็บก่อนกันนะครับอย่างมากผมก็หมิ่นประมาทอาจจะติดคุก6 เดือน7 เดือนไม่เป็นไรนะฮะถือไปทัศนศึกษาไป เพราะฉะนั้นขอร้องนะฮะ ลูกสมุนหรือไข่ของนายกข้างซ้ายข้างขวาข้างๆหรือไข่ของลุงป้อมลุงตู่เนี่ย มึงอย่าไปฟ้องประชาชน เวลาจะฟ้องเนี่ย ฟ้องต้องฟ้องผู้แทนราษฎรเนี่ยฟ้องแบบสสมงคลกิตติ์เนี่ยมันถึงจะสมน้ำสมเนื้ออย่าไปรังแกเขานะครับอย่างน้อยเนี่ยฟ้องผมไปผมก็มีหลักประกันตัวเพราะว่ามีตำแหน่ง มีหน้าที่การงาน มีตำแหน่งผู้ช่วยสสอีกเพียบนะฮะสามารถประกันตัวเองได้อย่าไปทำร้ายดาราเขาเลยนะครับอย่าไปทำร้ายดาราเขาเลยนะฮะ อย่าไปคุยหลังไมค์แล้วไปบอกให้เขาถอนสปอนเซอร์นู้นถอนสปอนเซอร์นี้ไปบีบนู่นนี่นั่นไม่ใช่ไปใช้กสทช.ไปบีบ ช่องทีวี แล้วก็ไปบีบดาราอีกทีนึงซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับมันไม่ถูกต้องพี่น้องประชาชนเขาอึดอัดเขา มันอึดอัดอ่ะจะให้เขาเป็นบ้าตายหรือไงก็ในเมื่อถ้ารัฐบาลดีเนี่ยเขาก็คง call out ในเรื่องดีๆว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำดีนู่นทำดีนี่แก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็วแต่อันนี้มันไม่ใช่อ่ะมันแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนแบบช้าๆช้าๆแล้วคนก็ตายทุกวันตายจำนวนมากๆนะครับแล้วผมเชื่อว่าอีก2เดือนเนี่ย คนจะติดเชื้อโควิดเป็นล้านคนนะครับ ตายเป็นหมื่นนะครับ ตายเป็นหมื่นนะครับ ลองครม.เนี่ยติดโควิดแล้วมีญาติพี่น้องตายบ้างแล้วจะรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ไอ้พวกขุนพลอยพยัคฆ์ไข่ข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้าข้างหลังของนายกเนี่ย วันวันหนึ่งไม่ยอมทำอะไรนะฮะมัวแต่รังแกประชาชนแทนที่ จะบอกข้อเท็จจริงว่าประชาชนเขารู้สึกอย่างไรกับหัวหน้ารัฐบาลเขารู้สึกยังไงกับนายกรัฐมนตรีไปบอกเขาตรงๆเขาจะได้ปรับปรุงตัวแก้ไขนะครับ นายกรัฐมนตรีวันที่21อยู่ในรูบ้านร1รอทม โดนผมด่าแค่วันเดียว นะครับออกมาเลยนะฮะมาประชุมกับเจ้าสัวนะครับตอนแรกอยู่ในรูนะครับ work from home 100% ไอ้ บ้าหรือเปล่านะครับเป็นนายกรัฐมนตรีมา work from home ไม่ได้เป็นโควิดนะครับ ทำตัวเป็นอัครมหาเสนาบดีในสมัยกรุงศรีอยุธยาก่อนแตกไปได้นะครับ ตอนนั้นชาวบ้านบางระจันเขาบอกว่าไง ชาวบ้านบางระจันมาขอปืนใหญ่ นะฮะไปปกป้องกรุงศรีอยุธยาปืนใหญ่ในสมัยนี้ก็เหมือนกับวัคซีน mRNA ไง ปรากฏว่าไม่มี ให้แค่แบบไปหล่อปืนใหญ่เองก็คล้ายๆกับตอนนี้ให้วัคซีน ชิโนแวคที่มีคุณภาพปานกลางก็คล้ายๆกันกับบุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังใช้อยู่นะครับซึ่งบุคลากรทางการแพทย์ฉีดมาแล้ว 3-4 เดือนภูมิมันตกแล้วนะครับต้องหาวัคซีน mRNA มาให้ได้ แล้ว ผมทราบมาจากเพื่อนผมที่เป็นนายแพทย์นะครับในกระทรวงสาธารณสุขว่าวัคซีนไฟเซอร์ mRNA เนี่ยในส่วนของที่สหรัฐอเมริกาบริจาคมาเนี่ยมันยังมาไม่ถึง ผมก็สงสัยเหมือนกันว่ามันทำไมมันยังมาไม่ถึงแล้วไอ้ล็อตบริจาคกับไอ้ล็อต20 ล้านมันรวมกันหรือเปล่านะครับ ล็อตบริจาคกับล็อต20 ล้านมันรวมกันหรือเปล่าถ้ารวมกันมันต้องรอถึงปลายปีมันไม่ไหวนะครับ มันไม่ไหวนะฮะมันไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คดีความเนี่ย สำหรับตัวผมตอนนี้ผมไม่กลัวนะฮะ ผมกลัวโควิดมากกว่าคดีความเยอะนะฮะกลัวโควิดมากกว่าคดีความเยอะเพราะฉะนั้นผมไม่กลัวอะไรนอกจากว่ากลัวโควิดนะฮะกลัวโควิดกลัวโควิดเนี่ยมันน่ากลัวมากกว่าไอ้โรคร้ายโรคโควิดนี้อันตรายกว่ามะเร็งเบาหวานความดันโรคหัวใจนะฮะเป็นแล้วมันตายนะครับเป็นแล้วมันตายนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไปยัง พี่น้องดารานะฮะนักแสดงพิธีกรนะฮะไม่ต้องกลัวนะฮะ คุณมีอะไรพูดก็พูดตรงๆไปเลยนะฮะถือว่าเป็นการพูดแทนพี่น้องประชาชน